สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้าเตี้ยสวัสดีครับ
สวัสดีน้าเตี้ยนะคะ
ครับ
ครั้งหนึ่งได้ครับท่านผู้ชมพ่อเทืองเคยมาเอากับน้าเตี้ยแต่ว่าตัวเลขเพื่อนบอกนั่นเกือบถือสุยสุยแต้มเดียว
เออ
แม่นบ่
ครับ
เคยบอกหยังไปให้น้องงวดมันขึ้นแต้มหนึ่งเหรอ
พ่อเฒ่าครับพ่อเฒ่ามาเขียนเลขให้
เท่าครับ
พ่อเฒ่ามาเขียนเลขอยู่ฝาบ้านอยู่มั้ง
เออ
โอ
หรือว่าแผ่นบ้านนะครับ
้
แต่ว่าอ่ะ
ก็เป็นโอกาสดีนะมื้อนี้ที่มาหลายครั้งบ่เคยเจอ
อืม
งวดก่อนบ่มาเว้ยมันออกในหน้าผากผม33มันไปออก53 52 <laughs> ผม้ไปบอกคนไอ้
น้าเตี้ย โอ บ่แม่นบ่มาได้น้าเตี้ยผมมาอยู่แต่ว่าผมมาหาน้าเตี้ยบ่เห็น
ไปดำหน้า
แต่ว่าผมบอกไอ้ลูกชายผมที่มันมาจากกรุงเทพ เขาบอกว่า52เนาะมัน6โตบนงวดนั้น ผมบอกว่า53เด้อผมบอกผิด
อืม
ค่ะ
วันนี้เขาบ่ได้ซื้อ
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อ
งวดก่อน มันออกในหน้าผาก
ค่ะ
อ้าวเนาะ
มาส่องในกระจกเห็นในหน้าผาก
แต่ว่ามื้อนี้ถือเป็นโอกาสดีแม่นโอกาสดีแล้วก็
โอกาสดี
ถือว่า เป็นต้องเอิ้นว่าจั่งใดล่ะลืมคำเว้าเจ้าของ
กันนั่นละก็เป็นโอกาสดีของ FC ของ
ผมว่างวดนี้มันสิมา30
อะ
ครับ
แน่
คือว่า30คะน้าเตี้ย
นายกคนละคน30เด้ครับ
มันออกไปเดี๋ยวดี
ออกก็ออกได้ครับ
ออกแต่สีท่าได้เลือกตั้งได้รับเลือกตั้งมาอันดับ
<laughs> ออกแล้วออกได้อีกเนาะ
ครับนี่
หนึ่งบุญ
นะคะนะ
นายกใหม่ครับ
ค่ะ
อ๋อเพราะว่างวดนี้ได้นายกตัวจริงแล้วคนที่
โชคดีครับ
ค่ะ
30คืองวดก่อนนี่ยังบ่แม่นถือว่าเป็น
ครับ แม่นครับ
นายก
ค่ะ
เอา
คือจั่งได้ยินว่าฝันถึงเลขสูงบ่คะ
สูงเครื่องบินหมดแล้ว
เป็นหยังกับเครื่องบิน
ฝันเห็นว่าได้ขี่เครื่องบิน
ค่ะ
โอ้ลื
ในความฝันว่าได้ขี่สี่คนครับ
มติดไหม ติดไหมเนี่ย
ค่ะ เดี๋ยวติดไมค์แป๊บหนึ่งนะคะท่านผู้ชม
ยัน นี่มันเป็นกิฟจังสิไหมกิฟจังสิ
นี่กระเป๋าก็ได้ครับ
นั่นล่ะ
นี่กระเป๋าข้อก็ได้ครับ
นะครับผมขออนุญาตเด้อครับท่านผู้ชมข้าจะคุยกันเนาะดีใจหลายเห็น
<laughs>
ไปเกี่ยวหยังก่อนนะเตี้ยกับเครื่องบิน
ผมฝันเนาะเพิ่นบ่บอกตัวเลขงวดก่อนนั้น สองงวดซ้อนนั้นเพิ่นบอกเป็นตัวเลขแต่ว่า มาหลังๆบ่ซื้อหลายเพิ่นบ่บอกซ้ำมันบ่บอกตัวเลข
ค่ะ
โอ้สองงวดก่อนนั่นบอกเห็นเป็นตัวเลขเลย
ที่ว่าที่ ครับที่ว่าผมถือสองงวดซ้อนถือบ่หลายดอกเทื่อละ25 บาท
งวดนี้มันหมายความว่าจังไดคือเพิ่นบ่บอกตัวเลข
เพิ่นบ่บอกเพิ่นว่า ให้ฝันว่าได้ขี่เครื่องบินเครื่องบินนั่นขอขี่สี่คนเพิ่นว่าบ่ให้ขี่กายนั่นเด้
โอ้เครื่องบินลำหนึ่งนี่ใส่แค่4คน
บนเครื่องบิน ครับในความฝันนะ ผมว่าสี่มันต้องมาเครื่องบินเลขเครื่องบินนี่มันตัวใดผมก็บ่จัก
14บ่
เครื่องบินลำหนึ่งเนาะ
ครับ
ขึ้นเครื่องบินแค่ลำเดียวกับคนสี่คน
คนกับสี่ล่ะ กับคนสี่คน
ครับสี่คน
สิไปใส่จังหวัดได้ขี่เครื่องบิน
เพิ่นมาแล้ว บ่บินบ่ลงนะบินล่อนอยู่จังไง
โอ้มาฮอดเฮาแล้วแต่หันบินอยู่เทิงพุ่นบ่ลงมาจอดจักเทื่อ
ครับ
ก็คงจะเป็นเลขบน
ครับ
ก็น่าจะเป็นเลขบน
จะเป็นเด็กบน
ครับ
เนี่ยไผสิมาบอกกับน้าเตี้ยว่าสิให้ขึ้นเครื่องบิน4คน
ในความฝันเพิ่นซับเข้าหูผมนะเว้าในหูผมว่าเค้
โอ
ค่ะ
รื่องบินนี่ให้ขี่ได้แค่สี่คนกายนั่นก็บ่ให้
อ๋
ในความฝัน
ขี่ครับ
อ
เนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับในความฝัน
อ๋อ
อาจจะเป็นเลขบน เพราะว่าบ่ลงมาเทื่อนะ
ครับ ครับ
สูงๆนะ
เออ
แต่ว่ามันนั่น
บินอยู่ลอยอยู่นะครับ
แต่ว่ามีเสียงกระซิบเข้าหู
ค่ะ
ครับ
ว่าสิเครื่องบินลำนี้เสียงขี่ได้อยู่4คน
ครับ
ค่ะ
มวยขี้ไก่นั่นนะ
แล้วอีก3คนนั้นเป็นไผ
แต่เป็นผมนำแหละผู้หนึ่ง
ครับ
ในความฝันนะ
ค่ะ
ครับ
จักเพิ่นอยู่บ่ครับสามคนนะ
ฮะ
รู้จักเพิ่นบ่สามคนที่เพิ่นอยู่นำกันนะ
กะ คนในบ้านนี่แหละครับ เพิ่นว่า เครื่องบินคันนี้ขอให้ขี่ได้แค่4 คน
ค่ะ
ครับในความฝันนะ
แต่ว่าได้ขึ้นบ่บัดนี้สรุปแล้ว
ขึ้นครับ
ได้ขึ้นแม่นบ่ได้ขึ้นทั้ง4คน
ครับ ครับ
ก็จะเป็น 1441 กับ อายุของน้าเตี้ยนำบ่
แม่นอายุมาเตี้ยนำ
อายุผมก็49
นาเตี้ย
49
49
49
อุ้ย
ตรงกับเลขกับ
มันเป็น 49เนาะ
โอ้น่าเทื่องว่า
บ่ได้พอเนี่ย
น้องชายผมว่านั่นว่าเป็นอ้ายผมบ่
แม่น
ก็เถียงกันหลายคนเลยครับ
บ่ผมเห็นผมคิดว่าเป็นอ้าย
เป็นน้องชาย
เป็นอ้าย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
โอ้เนาะครับผมเนาะ
ครับผม
นาเตี้ยคิดว่าน่าจะเป็น4114เพราะว่าเครื่องบินลำหนึ่งคน4คน
ครับ
แม่นแล้วก็เป็น
อายุ
อายุของน้าเตี้ยก็คือ 49 แต่ว่าอย่าลืม9กับ6ตัวเดียวกัน
49
กลับหัวได้
นะคะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
โอ
ก็จะเป็น
้
ไว้หัวได้
49 46 แล้วก็14
ครับ
เนาะ
ครับ
อ่า
สามารถเป็นไปได้
แม่นนะคะ
ครับผม
แล้วคน3คนที่ไปขึ้นไปน้ำกันน้ำเฮานั้นเป็นผู้เฒ่าหรือเป็นคนหนุ่มคนเล็กน้อย
เป็น รุ่นน้องผมอยู่ครับ
โอ้เป็นรุ่นน้องเป็นผู้ชายคือกันจังซี่ละ
ครับผม
แต่นาเตี้ยพ่อหูจักบอกว่าขี่ไปใส่
ก็ขี่ล่อนอยู่บ่ไปไสแต่ว่าอยู่บนนะบ่ลงมา
โอ
อยู่ป่าเฮาแล้ว
บ่ยอม้ ครับบนฟ้าแต่ว่าบ่ลงมา
ลงมา บ่ลง
แต่ว่าก็ได้ขึ้นอยู่
เกิน
เห็นเลขเครื่องบินบ่
บ่เห็นครับ
เพื่อว่าเป็นเนี่ยเห็นอยู่ถ่ายเนาะบาวเตี้ยเนาะ
แม่นครับ
เห็นอยู่ปีกซ้ายเห็นอยู่ถ่ายบนหัวโตเมืองเกืองบนห้วยเอาครับผมว่าสั่นกันน่าจะเป็น1441พอคน
ใช่ค่าตัวเลขอยู่ครับ
ครับ
4คนเครื่องบินลำหนึ่งแต่ว่าอายุนาเตี้ยก็คือ49ปีอามินไอว่า
ครับ ครับ
9กับ6ตัวเดียวกัน
เดี๋ยวกลับหัว
ครับ
4664นำในเด้อท่านผู้ชมทำไผมัก49เนาะเอาขอบคุณหลายๆครับนาเตี้ยขอบคุณหลายที่แบ่งปันความฝันดีๆเด็ดๆให้พี่น้องเนาะ
ครับผมครับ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 
มาหลายครั้งอยู่เด้อครับท่านผู้ชมแต่ว่าบ่เจอ
ครับผม
คันเจอสันพเที่ยงได้แล้วว่า2งวดที่ผ่านมาเนาะ
เลย 53เนาะ
ต้อง ครับ
เลย53จะมา
ต้องเน้น30ครับ
เน้น30
มันออกแน่นอน
อ๋อ ฟังเด้อครับสุดท้ายครับผมนาเตี้ยว่าเน้น 30เด้อนายกใหม่
30
กราบนมัสการครับปู วันนี้พอเที่ยงเดินทางมา ขอของดีกับปูซึ่งได้ยินว่าปูมีน้องสร้าง พอเที่ยงเลยอยากได้เอาไปแบ่งปันให้ FC ได้บูชา เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวหรือว่าทำมาค้าขายขอให้เพิ่นได้เจริญรุ่งเรือง กะพอปูยัง มีพ่อให้พอเที่ยงได้แบ่งปัน FC เนี่ยบ่ครับ
สาธุสาธุสาธุเจริญพร เนื่องจากวัตถุมงคลที่นี่สิว่า น้องสร้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องช้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนที่บ้านที่เฮือนก็ในรถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายก็บ่ได้ตกต่ำมีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องช้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณ คนบ่เข้าใจสีไปเสื้อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องช้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงคูปรัสราก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหนือที่เหนือไป มันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องช้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังช้างมาไปได้งาช้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
มีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องช้างมีหนังช้างมีงาช้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ฝาก ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อฝากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่มันใบคูน
โอ้ว่าสิถามอยู่ครับหมดแล้ว <laughs> เป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ
อื
นี่เป็น
ม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องช้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งิ้วดำมีตำนานมากันผีกันสางกับบ่ลงอยู่ในน้องช้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องช้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไร108จบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้ คือจังที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้102 ปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก ถ่ายไป สองปู่รอด วัดกุดคูน ปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
สามปู่เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมียุคจริงสว่างคือกันบรรทัดที่ดูครับ
ครับ
นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์ยัตนบนคือปู่รอดทรงสีเมือง นี่มันบวกสายได้บาน
ครับ
เพิ่นมาจากสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา